เรื่องราวตำนานบ้านเก่าที่ว่าเจ้าของบ้านนั้นเฮี้ยนมากๆ แต่แล้วเมื่อถึงรุ่นที่ลูกหลานต้องขายบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านกลับปรากฏตัวให้ทุกคนได้เห็น จนทำให้ทุกคนที่ได้เจอนั้นถึงกับหลอนไปตามๆกัน
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฟังจากงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าขลังแปดในตอนอาถรรพ์บ้านเขียว ซึ่งสร้างดัดแปลงมาจากเรื่องจริงนะครับผม เรื่องราวบ้านเขียวสุดหลอนของคุณพิทักษ์บริหาร ที่ว่ากันว่าเจ้าของบ้านนั้นห่วงบ้านมากๆ และมักจะปรากฏตัวให้ทุกคนได้เห็น ซึ่งถือว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ติดอันดับบ้านเฮี้ยนที่สุด ซีรีส์เรื่องนี้ได้หยิบยกเรื่องจริงนั้นมาดัดแปลงเป็นซีรีส์ เนื้อหาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่อง 89 Group Official หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขลัง8ในตอนอาถรรพ์บ้านเขียว เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่พนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่านันทา ซึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งทำงานอยู่ เธอก็ได้รับสายโทรศัพท์จากใครบางคน ปลายสายนั้นโทรมาจากต่างจังหวัด คนที่โทรเข้ามานั่นคือป้าเพน คุณดูแลบ้านของพ่อเธอนั่นเอง แต่พ่อของเธอได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ป้าเพนนั้นโทรมาบอกว่า เธอจะไม่ได้อยู่ดูแลบ้านหลังนี้ให้แล้ว เพราะว่าเธอต้องกลับบ้านของเธอ เธอจึงโทรให้นันทานั้นมาทำเรื่องขายบ้าน เพราะว่ามีนายหน้าต้องการจะมาซื้อบ้านนี้พอดี หลังจากนั้นนันทราก็กลับมาที่บ้านมาคุยกับลูกสาวที่มีชื่อว่าไซนะ แต่เธอกับลูกสาวไม่ค่อยถูกกัน ด้วยความที่นันทรานั้นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว และเธอต้องทำงานอยู่คนเดียว เธอก็เลยต้องทำงานโดยที่ไม่ค่อยได้สนใจลูก เมื่อไซนะนั้นกลับมาจากโรงเรียน นันทาจึงมาขอคุยด้วย แล้วก็บอกว่าเธอจะเดินทางกลับไปที่บ้านเก่าบ้านของคุณตา และจะพาไซนะไปด้วย แต่ไซนะก็บอกว่าเธอไม่อยากไป เธอจะอยู่บ้าน นันทาจึงบอกไปว่าจะอยู่ทำไม วันจันทร์ก็เป็นวันหยุด ถือว่าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็แล้วกัน ไซนะจึงพูดเบาๆว่าทำอย่างกับว่าไม่เคยปล่อยให้เธอนั้นอยู่บ้านคนเดียว นันทาจึงบอกให้ไซนะเตรียมเสื้อผ้าสัก 2-3 ชุด เพื่อสำหรับไปค้างคืน หลังจากนั้นไซนะก็เข้าไปในห้องของเธอ แล้วก็ยังคงแสดงสีหน้าไม่ค่อยพอใจแม่อยู่ด้วย เช้าวันต่อมา นันทรามาตามลูกสาวเพื่อจะไปขึ้นรถ เพราะว่าจะเดินทางกันในวันนี้ แต่แล้วนันทาเธอก็ไม่ได้ไปเพียงแค่2คนแม่ลูก แต่พาแฟนใหม่ของเธอที่มีชื่อว่ามานพไปด้วย นันทาได้แนะนำไซนะกับมานพให้รู้จักกัน และบอกให้ไซนะนั้นหวัดดีมานพ แต่ไซนะก็ไม่ทำ แล้วก็เดินขึ้นรถไปเลย นันทาจึงขอโทษมานพไป มานพจึงบอกว่าไม่เป็นไร เขาเข้าใจ หลังจากนั้นทั้ง3คนก็พากันเดินทาง ซึ่งไซนะเธอก็ไม่พูดไม่จา ตัวของมานพเขาก็พยายามมองกระจกเพื่อดูไซนะอยู่ตลอดเมื่อมานพนั้นพยายามคุยกับไซนะเธอก็รำคาญแล้วก็เปิดกระจกเพื่อฟังเสียงลมข้างนอกหลังจากนั้นตัวของมานพเขาก็มาจอดแวะปั๊มเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ทำธุระตัวของไซนะเธอขอแยกตัวไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนตัวของมานพแล้วก็นันทาก็มานั่งกินข้าวกันหลังจากนั้นมานพก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำไซนะเธอมาเดินเลือกซื้อของแต่พอเธอไปจ่ายเงินเงินของเธอกลับไม่พอมานพเข้ามาพอดีเขาจึงจ่ายเงินแทนไซนะแต่ไซนะก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอกลับไปหยิบเงินที่กระเป๋าเงินของเธอในรถก็ได้แต่มานพก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาจ่ายให้เองหลังจากที่ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยมานพก็ขอถือของให้กับไซนะแต่ไซนะนั้นก็ไม่สนใจและเธอก็เดินไปเลยเรื่องราวต่อมาที่นันทาที่ยืนรออยู่ที่รถเธอจึงถามไซนะไปว่าไซนะกับมานพไปไหนกันมาแต่ทั้งสองคนก็ไม่ได้ตอบไซนะก็เลยขึ้นรถส่วนมานพเขาก็ขับรถต่อไปจนมาถึงท่าน้ำที่มารอให้ป้าเพนนั้นพายเรือมารับซึ่งทางที่เข้าไปในบ้านมันต้องผ่านคลองโดยใช้เรือเท่านั้นซึ่งท่าเรือตรงนี้ก็มีศาลพระภูมิศาลหนึ่งตั้งอยู่ขณะนั้นเองป้าเพนก็พายเรือมารับทั้ง3คนนี้ไป ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังเดินทางกันอยู่ป้าเพนก็เล่าให้ฟังว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่เท่าไหร่บ้านคนก็มีไม่กี่หลังซึ่งตัวของไซนะเธอก็บ่นว่าเมื่อไหร่จะถึงสักทีเธอร้อนป้าเพนจึงบอกว่าจะถึงแล้วข้างหน้านั่นไงซึ่งขณะที่ป้าเพนพาทุกคนมาถึงบ้านหน้าต่างบนบ้านมันก็เปิดอยู่และเหมือนว่ามีใครบางคนอยู่บนนั้นซึ่งคนที่อยู่บนบ้านก็เหมือนจะพยายามแอบมองทุกๆคนอยู่ด้วยแต่ทุกคนก็ไม่ได้สังเกตเห็นบ้านนี้มีป้ายที่ติดตรงหน้าบ้านว่าบ้านเทพรักษาป้าเพนได้มาเปิดประตูบ้านให้กับทุกคนได้เข้าไปซึ่งก็พบว่าบ้านนี้มันเก่ามากๆแต่ข้าวของในบ้านมันยังคงอยู่เหมือนเดิมป้าเพนจึงบอกว่าเธอคงไม่มีโอกาสได้ดูแลบ้านหลังนี้อีกแล้วและคนที่จะซื้อบ้านเขาก็อยากมาติดต่อเพื่อคุยกับนันทาโดยตรงนันทาจึงขอบคุณป้าเพนไปที่คอยอยู่ดูแลบ้านหลังนี้เธอมาตลอดซึ่งเธอก็ยื่นเงินให้กับป้าเพนเป็นน้ำใจตอบแทนแต่ป้าเพนนั้นก็ไม่อยากรับมานพจึงสะกิดป้าเพนและบอกว่ารับไปเถอะครับป้าเพนจึงรับเงินนี้มาและเธอก็ขอตัวกลับหลังจากนั้นไซนะเธอก็เข้าไปในห้องของเธอที่ป้าเพนนั้นจัดไว้ให้ซึ่งป้าเพนจัดไว้ให้เพียงแค่2ห้องเท่านั้นนันทาจึงบอกว่าให้มานพนั้นเข้าไปนอนในห้องส่วนเธอนั้นจะไปนอนกับลูกแต่มานพก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแม่ลูกนั้นนอนคนละห้องไปเลยเขาจะนอนข้างนอกเองแต่ไซนะเธอก็ไม่สนใจและบอกว่าเธอจะนอนคนเดียวนันทาจึงขอโทษมานพที่ไซนะนั้นมีพฤติกรรมแบบนี้แต่มานพก็บอกว่าไม่เป็นไรเขานั้นเข้าใจนันทราจึงไปเคาะประตูห้องแล้วก็บอกกับไซนะว่าจะออกไปหาอะไรกินกันแต่ไซนะก็บอกว่าเธอไม่หิวเมื่อตัวของนันทาพยายามเซ้าซี้ลูกไซนะจึงตะคอกแม่แล้วก็บอกว่าไม่หิวไง มานพจึงบอกกับนันทาไปว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราซื้อของมาฝากแกก็ได้เผื่อแกจะกินตอนดึกๆหลังจากที่นันทาแล้วก็มานพได้ออกไปข้างนอกไซนะเธอก็มานั่งเล่นอยู่ตรงท่าน้ำซึ่งขณะนั้นไซนะเธอก็รู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยจ้องมองเธออยู่มาจากในบ้านหลังจากนั้นป้าเพนเธอก็พายเรือพาคนที่จะซื้อบ้านนี้เพื่อจะมาคุยกับแม่ของเธอแต่ว่าตอนนี้นันทานั้นไม่อยู่บ้านป้าเพนจึงถามกับไซนะไปว่าแม่อยู่ไหมเธอพาคนที่จะซื้อบ้านมาที่นี่แต่ไซนะก็บอกว่าแม่ไม่อยู่บ้านคนที่ซื้อเขามีชื่อว่ากรกรจึงบอกกับไซนะไปว่าเขาสนใจบ้านหลังนี้มากๆเลยเขาอยากจะคุยกับนันทราไซนะจึงบอกไปว่าไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่เหมือนกันและเธอก็เดินเข้าไปในบ้านเลยป้าเพนจึงบอกกับกรไปว่างั้นเราค่อยมาใหม่วันพรุ่งนี้ดีกว่าหลังจากนั้นทั้งสองคนก็กลับไปไซนะเธอกลับขึ้นมานั่งเล่นมือถือในห้องของเธอแต่ขณะนั้นเธอได้ยินเสียงดังมาจากด้านนอกเหมือนเสียงคนทุบอะไรบางอย่างมันเป็นเสียงคล้ายๆว่ามีคนเอาไม้มากระทุ้งที่พื้นแล้วก็สังเกตเห็นว่าเหมือนมีเงาของใครบางคนเดินผ่านตรงประตูไปไซนะเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและเธอยังคงได้ยินเสียงเหมือนว่ามีไม้กระทุ้งที่พื้นอยู่ตลอดเวลาซึ่งเธอนั้นยังคงอยู่ในห้องโดยที่ไม่ได้ไปไหนแต่เมื่อเธอนั้นตัดสินใจเปิดประตูออกไปเธอก็พบกับแม่ของเธอแล้วก็มานพที่เพิ่งกลับมาจากกินข้าวหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ทั้งสองแม่ลูกแยกย้ายกันเข้าห้องส่วนมานพก็นั่งเล่นอยู่ตรงเก้าอี้ข้างนอกขณะที่ไซนะเธอกำลังอาบน้ำอยู่เธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังแอบดูเธออาบน้ำเธอจึงเปิดประตูออกมาแล้วก็โวยวายมานพว่ามานพนั้นแอบดูเธออาบน้ำหลังจากนั้นแม่ของเธอก็เดินออกมาและถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอจึงฟ้องแม่ของเธอไปว่ามานพมาแอบดูเธอแต่ว่านันทาก็ยืนยันได้ว่ามานพนั้นอยู่กับเธอและก็ยังคุยกันอยู่เลยซึ่งตัวของลูกสาวก็ผิดหวังที่แม่นั้นเข้าข้างแฟนใหม่มากกว่านันทาเธอจึงขอโทษมานพไป ว่าลูกคงไม่ได้ตั้งใจและเข้าใจผิดซึ่งมานพนั้นก็เข้าใจหลังจากนั้นไซนะเธอก็มานั่งเล่นแล้วก็เปิดหน้าต่างมองออกไปข้างนอกแต่เธอนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากทางด้านนอกเธอจึงเปิดประตูแล้วเดินลงมาข้างล่างซึ่งไซนะเธอก็ยังคงได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนเอาไม้กระทุ้งพื้นและเธอก็เดินมาเรื่อยๆจนเธอนั้นได้เห็นชายแก่คนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นมานพแต่พอพยายามมองดีๆนั่นกลับไม่ใช่หลังจากนั้นก็ทำให้ไซนะเริ่มมีอาการหวาดกลัวจนเหงื่อของเธอนั้นแตกเต็มตัวไปหมดชายคนนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ๆตัวของไซนะแล้วก็เอื้อมมือมาจนมาแตะที่ไหล่ของเธอมานพที่ได้ยินเสียงของไซนะนั้นร้องกรีดเขาจึงเข้ามาพยุงตัวของไซนะและถามว่าเธอนั้นเป็นอะไร นันทราที่ได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายเธอจึงลงมาจากห้องนอนแล้วก็ถามไซนะว่าไซนะนั้นเป็นอะไรแต่ไซนะก็บอกว่าเธอไม่เป็นอะไรพร้อมกับหันไปมองตรงเก้าอี้ตัวนั้นแต่กลับไม่มีใครนั่งอยู่แล้วเรื่องราวตัดมาในวันเช้าต่อมาไซนะเธอก็เดินลงมาจากด้านบนแล้วก็เห็นว่าแม่กำลังคุยอยู่กับกรคนที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้อยู่เพื่อกำลังเจรจาตกลงราคากันไซนะเธอจึงเดินไปรอบๆบ้านแล้วก็เข้าไปในห้องห้องหนึ่งซึ่งมันก็เป็นห้องเก่าๆคล้ายๆว่ามันจะเป็นห้องของคุณตาของเธอเพราะว่ามันมีรูปของตาเธออยู่ในห้องนี้ด้วยเธอได้เจอหีบใบหนึ่งและเธอก็ไปเปิดหีบใบนั้นจนได้เจอกับรูปของคุณตาอีกรูปหนึ่งที่ถ่ายคู่กับคุณยายของเธอหลังจากนั้นเธอก็หยิบชุดขึ้นมาคล้ายๆว่ามันจะเป็นชุดแต่งงานแต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตกลงมาเสียงดังจนทำให้เธอนั้นตกใจซึ่งนั่นมันเป็นสมุดเล่มหนึ่งที่ตกลงมาเธอจึงหยิบสมุดเล่มนั้นดูมันคล้ายๆกับสมุดโน้ตที่ถูกเขียนไว้นานมาแล้วเพราะว่ามันเก่ามากๆเมื่อเธอเปิดดูเธอก็พบกับข้อความที่ว่าสร้างบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันเราจะอยู่ที่นี่ด้วยกันตลอดไปไม่ว่าสิ่งใดก็ไม่สามารถแยกเราออกจากกันได้และลงชื่อคุณตาไว้ในปีพ.ศ.ที่นานมากๆแล้วไซนะจึงรีบวิ่งออกมาจากห้องนั้นแล้วก็มาบอกกับแม่ว่าห้ามขายบ้านหลังนี้เด็ดขาดแต่เธอก็ไม่ได้บอกเหตุผลแม่ของเธอไปว่าทำไมต้องห้ามขายนันทราจึงบอกให้มานพพาตัวไซนะออกไปก่อนและตัวของนันทาเธอก็ขอโทษกรไปว่าอย่าไปถือสาลูกของเธอเลยไซนะเธอกลับเข้ามานั่งในห้องนอนของเธอนันทราเธอจึงเข้ามาคุยกับลูกและบอกว่าไม่เป็นไรนะทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันแต่สุดท้ายนันทราเธอก็ต้องขายบ้านหลังนี้ไปอยู่ดีหลังจากนั้นทั้ง3คนก็กลับออกจากบ้านหลังนี้ซึ่งไซนะเธอก็หันมองย้อนกลับไปตรงประตูห้องของตาเธอและเธอก็ได้เห็นว่าดวงวิญญาณของตายังคงนั่งอยู่ในห้องนั้นและมองมาที่ทุกคนและเรื่องราวขลังแปดในตอนอาถรรพ์บ้านเขียวก็ได้จบลงก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับผมเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเปิดเผยปมของบ้านนะครับว่าทำไมดวงวิญญาณของคุณตาเนี่ยต้องออกมาปรากฏตัวให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าคุณตานี่ห่วงบ้านหลังนี้มากๆนะครับเขาเคยสร้างบ้านหลังนี้เอาไว้เพื่ออยู่กับคุณยายที่รักกันมากๆซึ่งผมดูแล้วเนี่ยคุณยายอาจจะเสียชีวิตไปก่อนและคุณตาหลังจากเสียชีวิตไปดวงวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านเพราะเขาเคยสัญญากับคุณยายตามบันทึกที่เขียนไว้นะครับผมว่าสร้างบ้านหลังนี้มาเพื่อจะอยู่ด้วยกันและจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไม่มีอะไรมาแยกเราไว้ได้คุณตาก็เลยยังคงอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับส่วนหลังจากที่นันทราเนี่ยขายบ้านหลังนี้ไปแล้วคนที่มาซื้อต่ออย่างกรเนี่ยเขาจะเจอดวงวิญญาณของคุณตาหรือไม่อันนี้ผมคิดว่ายังไงก็คงต้องเจอนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับผมสถานที่เนี่ยค่อนข้างที่จะหลอนแล้วแต่ปมที่เขาสร้างขึ้นมากลับจบแบบซึ้งๆนะครับผมว่าทำไมเนี่ยดวงวิญญาณของคุณตาต้องห่วงบ้านหลังนี้ด้วยและทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ